สวัสดีค่ะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่นึ่งซีอิ๊วกันค่ะ สีสวยขนาดนี้น่ากินเชียวค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำไข่ไก่ทั้งหมด 6 ฟองนะคะ แล้วก็จะมีแครอทซอย ต้นหอมซอย พริกแดงซอยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเท่านี้เองค่ะทุกคน ซีอิ๊วนะคะใช้ทั้งหมด 4 ช้อนค่ะ ต่อด้วยแครอทใส่ลงไปเลย และก็ต้นหอมนะคะ พริกแดงโรยให้ทั่วเลยค่ะ สีสันก็น่ากินแล้วนะคะทุกคนยังไม่ได้มีอะไรเลย ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆตอกนะคะ ระวังไข่แดงจะแตก เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไข่ทั้งหมด 6 ฟอง พยายามใช้ช้อนนะคะ ดึงผักเข้ามาข้างในบ้างนะคะ เดี๋ยวผักก็จะกองอยู่แต่ข้างนอกค่ะ จะไม่ทั่วจานนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะ ใส่ซึ้งนึ่งเลยนะคะ ใช้ไฟปานกลางก็พอค่ะ นึ่งทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตักไข่ออกมาข้างในไข่ก็จะแดงแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากกินไข่พอดีก็ประมาณ 10 นาทีนะคะ อยากกินไข่ยางมะตูมก็ 7 นาทีก็ลองไปทำกันดูค่ะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะทุกคน ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ